เอ้ยจ้ากินข้าวนำกัน
บ่
บ่
นั่งซดน้ำซื่อ
ซุปบะเขือ บัดพ่อกำลังสิจำว่าจะยกถ้วยนี้จากเรา ซุปบะเขือ
เธอแสบต้มไก่ด้วย
ต้มบักหอย
ต้มผมมีพระคุณเนี่ย
หอยขมหอยขม
หอยขม
มาเด้อกินนำกันพี่น้องเลย
เออ
หัดไม่ปากไม่เสียงเลยแม่
บ่ จังซั่นบ่
นัว
ค่า
เพราะนั่นยังได้ตั้งเงินเขา
บ่แล้วค่าใดจะเขาค่าหาจัก20บาท
ง่ายได้เลยบ่ได้ซ่าได้ซ่าไงเพิ่นเลย ไปมันมนเนาะ
อืมเราก็จะหมวย
อร่อยจังก็คนละสองมือสองมือ
ไม่ใช่ขวนมึงเขาจะแก่เราแก่ไปแก่มาบ่ได้พอใบมาแก่
เล็บเขาแล้วนี่หมด
เจ้าเอามันใจไปกินจักจัก
เนี่ยบอกเสือมันกินเนาะ
แต่รูปแล้วจักบาท
60,000 66,000ประมาณ70,000
ขนาดเฮ็ดแต่ในบ้านก็ยังได้ซ้ำ
คร่าวๆ อืม
เนาะ
เนาะ
70,000
เฮ็ดจะจ่อย
ถ้าไปทำนั่นมาเนี่ยโอ้ยได้หลายกว่านี้
บาดนี้ พอนี่บาดนี้ค่าใช้จ่ายหลวงปู่โนเราว่าไม่มีอะไรแล้วว่ะ
บ่ได้เสียพอบาท
ได้เต็ม
ใจอย่างนั้น
หนาแต่ละดาอยู่กู
โอ้ย
เพราะว่าค่า
สาใจ
โอ้ยจะแม่นเฮาสา
สิมาญาได้หยังละไม่เราว่าบ่ทันถึงเวลาอันพยาบาล
เออ อืม
เว้าเราว่าให้พระเว้าก่อนเราว่า
เพิ่นเมาเด้เพิ่นเมาเพิ่นเป็นหยัง
เมามันมาสิหามใส่
เบรก
โอ้ยเมาก็เมาโพด
เบรกเบรกเบรก
อย่าปาก
ไปคลิปก่อนจะพอจม
โอ้ยเพิ่นลงคลิปแบบมันหนีเถียงกู ล้างออกเด้อตัวนี้เอามาล้างออกล้างออกเปิดไหมเปิดไหมเปิดไหม
บ่ เป็นหยังบ่เป็นหยังครับผม
บ่ฮู้ว่าเว้าหยัง
เจ้าแล้วบ้านเฮามันอยู่หูเด้
บ่
อืม มันอยู่ว่ากูบอกเพิ่นนี่
บ้านหัวจะวางเงินเดียว
อืม
ป้าหลานชายกูแซ่บต้มไก่ให้พ่อชาติต้มให้กินเด้อซื้อไก่มาต้มให้กินแน่ว่าซั่น
พร้อม
เมื่อพุ่นอันบ่าวโต่งกัน พอรูดเฮ็ดให้กินแซ่บแห้งว่าซั่น
พอมึงเหลือแต่กลางแดดหลาย
เมื่อกลางก็เรื่องของเขาบ่ได้บอกว่ามันเรื่อง
พอมันไปใช้งานยังไง
พ่อแม่พี่น้องเฮา
โอ้โหยังบ่ได้อยู่นำกัน
บ่ฮู้
จักอย่าง
บ่ฮู้
ไม่ได้สนใจบอก
ถามว่าพอไปใช้งานหยังบ่ฮู้จักเทื่อเลย
ข้าวข้าว
ผมได้มานอนน้ำพร้อมเนาะ
เอาต้มมึงไหมนะ
ไม่อยู่นำพญาอยู่บ่
ข้าว
เอาใหม่มันนะ
ฮะ
บ้านเขาอ่ะ
ไม่อยู่นำพญาอยู่บ่เดี๋ยวสิให้ทำเนามา
อ๋อ
เดี๋ยวให้เฮียจบปริญญาตรีเลย เดี๋ยวกูหาเงินตรงนี้กูกรีดยาง ผู้เดียว หากินหลายอย่าไปใส่เงินแบบมื้อคืนไปซื้อนั่นบ่ได้ต้องใส่มื้อละ5 บาท
โอ้โห
บ่ได้
หนักกว่าเรา
หนักแฮง ไปใส่แบบนั้นบ่ได้ฟุ่มเฟือย
หอย บ่มีมือเจ็บข้าเข่าเข่าใจ
หัวก็เหลือแต่หัว
เสื้อพ่อใหญ่จะได้ก็บ่ถูก
เขา มาขาย
อยู่ในสาเฮามันสิอ้วนกว่า
เฮาได้เงิน 5 บาทเฮาต้องใส่มื้อละบาท
หลาย
ทำคือมันเธอเดียวจังหวะ
จะไปล้างอยู่บ่
โอ้ยมีหลาย
นั้น
ไปแล้วเนาะ
หลาย
ไม่ทราบนะ
คือจำให้กินเหมือน
เดี๋ยวสิลาก
ต้องเอาผ้านั่นมาใหม่แล้วผ้าขยง
สิลากไปฝากอีแม่อยู่ตัว
ทำลาบ ลากลากเอาไป
ไว้เอาแล้วก็เขาใหญ่อยู่หันแหละจะค่อยเอา
โอ้ยเหลือหลายตัวอยู่เด้อ
เราบ่มักปลาคอใหญ่เรามักตัวหน่อยๆ
ปะ
บ่แล้วกับตัวใหญ่ทำนี่แล้วขังน่ะมี10ตัว
จะแสบปะ
เนี่ย
แล้วขัง10 วง
ไงเจอเราบ่มักตัวใหญ่แม่บ่มักตัวใหญ่แล้วว่ะ
โอ้
แล้วขัง10วงก็เจอเอาไป
แต่ว่าก็ใหญ่จำหน่อยๆแล้วเราเห็นงานแล้วก็เอาแล้วก็กินอยู่ดอก
อยู่หนาเขาไปหลักเอาไป
วะ
โอ้ยมันก็ไกลพอแล้ว
มีปีหนึ่งก็บ่เห็นหลาย
ว่าขนาดมีคนอยู่แถวๆอย่างนี้
หน้าเฮามีปีหนึ่งก็บ่หลัก
โอ้ยเขาก็จะไปสนใจอย่างเนาะ
สนใจ
โอ้ย รักเลยฮะไปจอบคุณ
กูมันหลักมันมาหาหลักของเฮา
ขนาดอยู่นี่อยู่ไกลๆนี่
เมื่อใดฮะไปจอบมันก็เอาเว้ย
อยู่ไหนไม่ได้ขี่ย้ายแล้วไปละ
โอ้ย
ขายหมาให้
มันยังเนาะ
เมื่อใดฮะบ่รักมันก็ไปเอาเว้ย
ราคาหมา
หน่อยหน่อยหลาย
นี่พวกที่เรานี่บอกว่า มันรับตัวขอเนี่ยกูพี่มันไปหมด
บักงานก็บ่มีเนาะ
โอ้ยมันน่าได้ตัวก่อน
พ่อใหญ่มาซื้อของเก่า
ขายกับของบ่อึดหามาหาสามหมู
หาที่แตกเนี่ย
มาซื้อของเก่า
รถไฟ
รถพ่อใหญ่มาซื้อของเก่า
มันใหญ่มันสูงของเก่าเป็นไงไข่
พ่อใหญ่ไทย
โน่
โดนขึ้นเลย
แล้วจะไปขายของหางาน
ห่างพัน
โอ้ยเฮาหายามนี่ล่ะเขา ผู้เขาขายเขาก็ขาย
บ่มีเวลาขาย
อยู่บ้านครับ บอกป้าใหญ่ขายเกลี้ยง
เฮาได้รถอีเฒ่าเฮาหาของห้างนี่ล่ะ มันบ่มีแนวหา อย่าไปลืมบุญคุณมันเลย
นี่แม่สิพาหาอีกอยู่ เจ้าก็เก็บแต่ข่อยนั่งเครื่องรถอยู่ไป เก็บตื่นมีแต่ข่อยเก็บข่อยก็เมื่อยข่อยก็นั่งเครื่องรถแต่ก็ไปเป็น
แต่หลายคนสิยาก
ห่างปลาแจตัวไปเสียของห่างปะ
โอ้ยหลายแล้วไม่ได้ลงทุนอะไรนักหนาหรอก
โอ้ย ของ
เอาจ้ะ เอาละ
ของหา
หาซื้อของเก่าห้อง
เอาสั่นบ่
โอ้ย
อ้าวมันไม่เห็นมาเอาเฮียนเฮาเขา
โอ้ยได้ดีแล้ว
สองสามหลังเต็มปลอยหมู่
เนื้อมันได้ก็ได้1,000เนื้อเนาะ
ถ่ายคลิปไปก่อน ซื้อของเก่าไปก่อน
ก็ได้แล้วนะ
เนื้อ
เจ้าของอยากขายแต่ตู้เย็นน่ะก็ได้หลายบาท
ได้ เอ้า เรื่องของมันดิ
เราบอกว่าอย่าขายอย่าขาย นี่มันย่อคนนึงคันสิบ่ให้เฮ็ดจังได
ขนมก็ไม่เห็นอยู่เจ๊ตู้ เจ๊ตู้เย็น
มันหก
บ่ฮู้โหกดอกมันอยู่แจ้ไป
อะไรก็เลยใส่หรอก
ว่ามาใส่น้ำแข็งตรงนี้นี่
บ่หวา
มาเปิดแล้วใส่น้ำแข็ง
เลยไปขายเองก็ได้หลายบักเชียงละใจหน่อยหน่อยหน่อย
มันจะฝากกินเองกัน
เก็บของเจ้าเออกระปาดกินเองเนาะเป็น
เออ
เอ้ยของมันเยอะ
สาวของ มันจะเน่าบ้ายหน่วยมันรวมๆก่อนหมู่เด้อลูก มันสุกแห้ง
เอาล่ะ
นอน
พอแล้วเยอะ
นอนหอมกลุ่มบักแตง